อยู่บ้านนี่เฮ้ยเราไม่ได้ตกว่าค่ำเลย
นะครับให้ให้สร้างนี่ต้องไม่เฮ็ดไอ้สัตว์มากของไงพี่น้อง ครับ <laughs> ไอ้สีว่างเลยเครื่องนะครับเดี๋ยวสีเบิ่งเลยเครื่องด้านหลังนี่ครับ เลยเครื่องผมสีเอาไปว่างบนสั่นว่างของดีๆหน่อยครับจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ ก็ค้นออกมาจากของเก็บของครับ
จะได้มันจะได้นั่น
จะได้นั่น อืม ซี่สั้นครับ หนึ่งสองสาม ด้านบนอีกสั้นหนึ่ง ครับด้านบน เออใส่ไม่อัด สิบมิลครับหนาสิบมิล ตำหนิกับพ่อแล้วเนาะอืมแข็งแรง เล็กหกขุนครับโอ้ขาไอ้นิ้วคุณนิ้วเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้หกขุน
นิ้วคนนิ้ว
อ่าเสมอรึบ อืม โอ้ตัวใส่ในเครื่องบนนี้ได้ เป็นเกือบร้อยตัวบนวานี่ <laughs> ควงเติมแล้วจานเนาะ อืม อืม
คืบคืบ
มาสองคนครับทีมงานเขาครับ นี่
ใส่สูตร เอานั่นนั่นนั่น
ฮะ
เดี๋ยวเวลานี้แต่ว่าเด้อพี่น้อง เวลาเป็นปุ๊บที่ที่ถอยหลังจะเข้าแล้วก็ดันจวด จำว่า เมื่อจำแต่เจ้าที่ มา
นะครับเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งด้านในก่อน สิบอกว่าผมเสียไว้งานใดนะ นี่ครับผมขนของออกจากโซนนี้หมดแล้วนี่ ไว้งานนี้ครับ กลับไปประกอบด้านนอกแล้วก็ยกเข้ามาเลยครับยกเข้ามาทั้งชุดเลยนะ ยกเข้าประตูมาว่างตึกนี่เลยนะครับ ก็จะอยู่โซนนี้ครับซีซันนะเป็นมืดๆเนาะพี่น้องเนาะ นะครับฝนมันฟ้ากำเคืองก็ยังฝนตกครับเลยเป็นทีมเหมือนจังหน่อย ก็จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ ส่วนฝั่งด้านในก็ยังจัดของมาแล้วพี่น้องเอ้ยจังว่าอย่างยังครับนี่ว่างระเกตกาเต็มอยู่พี่ครับเป็นบ่ พี่ <laughs> มีคนมาจัดซอยเลยเฮ็ดผู้เดียวเนาะ ยามว่างๆเขายังมาจัดทีเล็กทีน้อยครับใจเย็นๆเนาะครับ ยังยังบ่เสร็จปานใดครับอืม เนี่ยขนของมาไว้หน้าบ้านครับเต็มเลยครับ ลูกค้าก็ส่งเครื่องมาซ่อมบ่เซาพี่น้องเอ้ย มั่งเต็มนี่ครับ อันนี้ครับผ้าเครื่องยกเครื่องใหม่ครับ ตัวนี้แตกนี่ครับทะลุเลยทะลุก้นเลย นี่ก็อีกเครื่องหนึ่งครับเมื่อวานก็ส่งออกไปสามเครื่องเมื่อนี้ก็มาอีกสองสามเครื่องครับ เออมีเครื่องลูกค้าส่งมาซ่อมอยู่เดี๋ยวเบิ่งก่อน มีสองกองมาว่านครับ เดี๋ยวคนที่ปิดนามสกุลครับเออ จังหวัดเดี๋ยวก่อนเนาะเบอร์โทรเนาะครับ นี่ครับผม คุณ คุณแสงอรุณครับ คุณแสงอรุณอยู่ สาแก้วครับเนาะกองนี้ ยังไม่ได้ทัดยังไม่ได้ซ่อมเลยครับผมนะ จะตามคิวเนาะครับเนาะ อันนี้คุณ คุณวินิตนะครับคุณวินิตอันนี้อยู่กรุงเทพนะครับ อยู่แถวไอ้ไอ้แถวแถวบางเขนครับผมคุณวินิตเนาะ ก็สองเครื่องแล้วก็ ของภายในครับหลายหลายเครื่องอยู่ครับอืมหลายเติบอยู่ก็ผมก็ดีทยอยซ่อมเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับก็เฮ็ดผู้เดียวครับก็ ว่าสิจ้างสร้างมาซอยกับยันมันบ่คักใจ <laughs> ยันมันบ่ผ่านเนาะ เนี่ยก็สิประมาณนี้
วิธีละบาท
มันต้องเวียงมันคนหลายๆเนาะจาน
แมน
ยกขึ้นยกสูงจาน คนหนึ่งคนโอ้ยเป็นร้อยเด้
วาย โอ้
เอาพังหมดแล้ว
มีมือเคลียร์ของกับอย่างนั้น
ฮะ
เคลียร์ทั้งสิ่ง
ยกไปเลยจานยกขาไปเลย
อุ้ยมีหมองง่าย
เดี๋ยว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 ต่อไป
ลืมเคลียร์หมองหนึ่งนะ ค่อยๆนะใจเย็นจ้าเดี๋ยวมันขูดขูดใส่เด้อ
เอฟซีรอโทษ ย้อนลงจาน
เริ่มเปลี่ยนละ
ว้า
โอ้
ว
ย อาจารย์ไม่ใช่ยันไปพูดมันมาตัด เดี๋ยวมันไก่เคียนหรอ
อ๋อส้นหลดได้ทางไหนยังมาห้องบ่
ห้องหนึ่งห้องสองขา นี่เสีย
ห้องมันหมดสุขาแล้วล่ะ
ห้องบ่ดี กระดาษบ่
ไม่อาจทำว่าย่างมันเลยบ่ บ่ย่างไปตัดเอา โอเค โอ้ แม่มัน <laughs> ไม่แล้วฝนไม่แล้ว ฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้เองครับ ตกตั้งแต่ ตั้งแต่ หาโมงแรงนะครับจนว่าตอนนี้เวลากับ โอ้มันก็สี่ถึงหนึ่งทุ่มแล้วครับผมนะ ทั้งฝนตกทั้งฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยมผมกับประกล้าถ่ายคลิปต่อเนื่องครับตอนแรกผมว่าจะปิดคลิปโดยการสัมภาษณ์สร้างหน่อยครับสร้างจานที่ต้องนะครับก็เลยก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์ครับวันนี้ก็เลยแยกย้ายกันนะครับเพราะฝนจะตกก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับผมก็เลยเฝ้าเก็บของผู้เดียวครับ กาค้นเลยเครื่องคือเมื่อแวนสั่นมั่งคอนะครับผมนะ อันนี้เอามากินสูตรหนึ่งเลยพี่น้องอีกซุปหนึ่งอยู่ด้านนอกครับเลยเครื่องพูนครับผม อ้วนพูดฟ้าเหลี่ยม <laughs> แต่เดียวดีว่าเดี๋ยวผมเห็นเบิ่งไอ้ภาพร่วมก่อนก่อนที่ปิดคลิปนะครับเนาะอ่าครับผมอ่านี่ครับผมก็ว่างเฝ้าครับครับ ก็ได้ทำนี่ล่ะไอ้ผมสีว่างสองแถวนี่ครับนี่พวกไม้ผมสีหันหน้าเข้ากันแบบนี้ได้พี่น้องนี่ครับหันเข้ากันแบบนี้มันจะได้ประหยัดพื้นที่นะครับนะ อันนี้อันนี้มันบ่ค่อยตรงกันปานใดครับเดี๋ยวต้องจัดไม่เหมือนเลยครับผม ขัดว่างแบบนี้เหมือนนี่โอ้เปลืองพื้นที่นะครับเพราะว่าเครื่องผมหลายหลาย นี่นี่นี่ผมสิยกตัวอย่างให้ผมแยกจักอันครับผมสิว่างลักษณะใดที นี่นะตัวนี้หันหน้ามังเสียนบ่ผมจะเอาตัวนี้หันหน้าครับแบบนี้ครับ นี่ครับผม แบบนี้ครับ ครับหันหน้าแบบนี้ วันนี้ อีกตัวต่อไปกับมาหาหน้าครับตัวนี้ครับสมมติเดี๋ยวผมนี่สมมติเดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่ครับ กติแบบนี้นะครับนี่นะ มันกติใส่ขึ้นในหลายครับอันนี้ซี่เครื่องบ่นี่ซี่เครื่องกับพื้นที่แค่น้อยเดียวบ่ล่ะครับเห็นบ่ที่ว่างหลายครับผมเสียลักษณะนี่ เง่าเต็มเลยครับเต็มนี่เลยนี่พี่น้องเต็มเลยครับนะ มาที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอยถอยหลังก่อนเด้อที่ว่าฟังไปเรื่อยๆครับ อ่าสั้นแรกนี่สิใส่เครื่องที่ว่าผมใส่งานอยู่นะครับ อ่าสั้น สั้นม้วนสุดนี่ ผมเสียเอาไว้เครื่องที่ว่าปลดประจำการที่ว่าบ่ใส่แล้วคือว่าเอาไว้สั้นบนคือว่าเขาบ่ได้ไปจับดูไงครับ อ่าส่วนสั้นล่างนี่ผมสิเอาเครื่องที่ว่า เครื่องที่ว่าสำหรับที่ว่าสิแก้วเอาอะไรนะครับมันสิมันสิเอาง่ายๆเนี่ยสิไว้สั้นล่างมาเลยนะครับ อ่าบอกบอกง่ายๆคือว่า นั่งล้านซีสั้นนี่สีสำหรับใส่เลยเครื่องโดยเฉพาะเลยนะครับเลยเครื่องโดยเฉพาะเลยนะครับนะ ก็ซับ ผมลองกาวแล้วนี่ใส่ได้เป็นร้อยเครื่องครับเนี่ยนะที่สั้นครับหนึ่งสองสามสี่ครับสั้นบนนี่ได้เป็นร้อยเครื่องเนี่ยเขาข้าวหมกเขาข้าวมันนี่ก็ได้สี่เครื่องเลยเป็นบ่นี่ สี่เดี๋ยวผมได้กายฟังเด้อสี่มาหอนี่ก็ประมาณประมาณแปด เอ่อแปด แปดแปดสิบหกเอ้าผมตีให้ช่องละสิบหกเครื่องไป สี่แปดอ่าแปดแปดสิบหก สิบหกสิบหกเป็นเท่าไหร่ล่ะสิบหกสิบหกก็เป็นอ่าหกสิบสองเป็นสามสิบสองมันบ่ ตัวคณิตศาสตร์ได้ผม <laughs> สั้นละสามสิบสองแต่ว่าสิสิได้หลายกว่านี้ดอกผมว่าประมาณสั้นละสามสิบสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ดประมาณสามสิบหกน่ะสิได้อยู่ครับสั้นหนึ่งครับเนาะ ตีเป็นสั้นละสามสิบก็ได้เนาะพี่น้องเนาะคร่าวๆอ่ะสามสิบ อ่าสั้นล่างอ่ะสามสิบว่าสามสิบสามสิบก็เป็นหกสิบหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสอง เมดนี่ได้ประมาณร้อยยี่สิบเครื่องเอาคร่าวๆเลยครับนี่นะซีซั่นประมาณร้อยยี่สิบเครื่องนะครับเป็นเครื่องที่ว่าบ่แม่นเครื่องที่เอาไว้ขายเด้ เป็นเครื่องอันสั้นนี่เอาผมไว้ใส่งานสั้นนี่เออสั้นล่างเป็นอะไรครับแล้วก็สั้นสั้นบนสุดก็เป็นอะไรคือกันเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน <laughs> ก็สิเบิ่งอีกทีนึงว่าสั้นไหนสิเป็นอะไรนะครับแต่แต่ว่าที่แน่ที่ผมว่างตอนนี้นี่เป็นเครื่องที่ว่าผมใส่งานอยู่นะครับเนาะไก่เบิ่งคร่าวๆประมาณนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิว่างบประมาณให้ฟังนะครับที่ว่าผมเฮ็ดเฮ็ดเหมือนนี่ อ่าไม้อัดไม้อัดเบิดเบิดสองแผ่นครับไม้อัดแผ่นละสามร้อยเก้าสิบบาทครับบ้านผมไม้อัดอ่าความหนาสิบมิลนะครับนะไม้อัดแผ่นละสามร้อยเก้าสิบบาทก็ตีไปสี่ร้อยไปยังอยู่สิบบาทเนาะครับอ่า ก็ตีไปสี่ร้อยละสองแผ่นละตีไปแปดร้อยเลยสองแผ่นครับแปดร้อยบาทเลยเนาะครับ รวมเมื่อนี่ตกไปสองพันกว่าบาทนะครับนี่สองพันหกร้อยกว่าบาทบ่ ค่าสร้างก็ เขาเอาแค่มือเขาเขาเอาแค่สี่ร้อยบาทนะครับคนละสี่ร้อยเขาเอาแพงคือว่าสร้างเป็นหมู่เดียวกันคนกันเองนะครับเนาะ ก็ประมาณนั้นครับก็เลี้ยงเราเลี้ยงยากันไปตามอัตภาพนะครับเนาะ เออ <laughs> เออ มึงล่าครับพี่น้อง โอ้ครับหนึ่งทุ่มเหรอ เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับพี่น้องรู้สึกว่ากินเริ่มบอกแล้ว <laughs> กินหน่องๆอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ทีออกมานอนสอบของอยู่โคกหนองนาครับ ผมมานอนคนเดียวประจำครับส่วนลูกกับเมียก็นอนอยู่กับบ้านเป็นเขานะครับผมเนาะอืมเพราะว่าบ้านมันยังบ่เสร็จก็เลยบ่บ่ให้เขามาอยู่นะครับ คือว่ามันไอ เด็กลูกผมก็ขี้ดื้อนะพี่น้อง มันต้องเฮ็ดที่ อ่ามุ้งอ้อมบ้านเมื่อก่อนมุ้งหลังคาอ้อมไม่เหมือนที่ผมเอ่อที่ว่าหัวคลิปที่ว่าผมถ่ายบินโดรนถ่ายเบิ่งน่ะยังบ่เสร็จนั่นนะครับ ยังบ่เสร็จยังผมสิมุ้งอ้อมอ้อมบ้านเลย แล้วก็แล้วก็ที่เฮ็ดหัวอ้อมเฮ็ดหัวอ้อมแล้วก็เทที่แพ็คนะครับเฮ็ดหัวเฮ็ดประตูอย่างดีครับแล้วก็ อาจจะมีกล้องวงจรปิดมาติดอย่างโอ้หลายอย่างครับพี่น้องเดี๋ยวเสร็จสับแล้วผมก็ได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ อ่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็ว่าที่เอาเครื่องเสียงเอาอย่างมาลงอะไรอาจจะมีการกินอ่าฉลองอย่างกันก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะอ่ะอ่าสำหรับลูกค้าที่ว่าส่งเครื่องมาซ่อมก็อดใจรอนะครับตอนนี้เครื่องส่งมาซ่อมหลายหลายครับนะ <laughs> ซ่อมกันที่ประท่านครับผมอ่าโอเคครับขอตัวนะครับผม